ศูนย์เครือข่ายพญาแฮดที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นหนึ่งในศูนย์เครือข่ายที่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง โดยมีนายธนกฤษ สิริภิรมย์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และประกอบไปด้วยท่านรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาทั้งหมด สาม ท่าน คือ หนึ่ง นายสุเนศทองโพ สอง ดร.อุดมพรกันทใจ และ สาม นางสาวดวงใจถวิลไพร โดยในศูนย์เครือข่ายพญาแฮดที่ ยี่สิบเอ็ด ประกอบไปด้วยโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายทั้งสิ้น แปด โรงเรียน คือ หนึ่ง โรงเรียนหนองแสงวิทยาคม โดยมีนายสุทธิอาจผาพิมพ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแสงวิทยาคม ที่ตั้งอยู่หมู่หนึ่ง บ้านหนองแสง ตำบลหนองแสง อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ไร่ และประกอบด้วยอาคารเรียน สาม หลัง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน โดยเปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน โดยโรงเรียนหนองแสงวิทยาคม มีกิจกรรมและโครงการที่เป็นจุดเด่นของโรงเรียนได้แก่ หนึ่ง เป็นโรงเรียนในฝัน สอง เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สาม โรงเรียนผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบเอ็ด และ สี่ เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ เอส แอล ซี โรงเรียนบ้านวังว่า ตั้งอยู่ที่หมู่แปด บ้านวังว่า ตำบลบ้านแฮด อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบหก คน มีนายทัชชัย กาลบุตร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และทำการเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน โรงเรียนบ้านวังว่ายังมีจุดเด่นของโรงเรียนนั่นคือ ทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล โดยใช้หลักการสอนแบบมอนเตสซอรี โรงเรียนบ้านห้วยม่วงคุรุราชรังสรรค์ ตั้งอยู่ที่หมู่ห้า บ้านห้วยม่วง ตำบลหนองแสง อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ทั้งหมด เก้า ไร่ และมีอาคารเรียน สาม หลัง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน โดยมีนายสมชิดขาวดี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และทำการเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น เก้าสิบสาม คน โรงเรียนบ้านห้วยม่วงครุราชรังสรรค์ยังมีจุดเด่นที่สำคัญคือ โรงเรียนผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา และโรงเรียนยังเข้าร่วมโครงการเป็นโรงเรียนร่วมพัฒนา โรงเรียนประชาพัฒนาบ้านแฮด ตั้งอยู่ที่หมู่สอง ตำบลบ้านแฮด อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบ คน ทำการเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน
โดยมีนางสาววาสนา ศรีลุน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
กิจกรรมที่เป็นจุดเด่นของโรงเรียนได้แก่ มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบมอนเตสซอรี มีการเลี้ยงไก่ไข่ตามหลักของเศรษฐกิจพอเพียง มีสนามฟุตบอลที่ได้มาตรฐานและเป็นชุมชนเข้มแข็ง โรงเรียนชุมชนบ้านแฮด ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านแฮด อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบหก ไร่ มีอาคารเรียนจำนวนหนึ่งหลัง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด หก คน โดยมีนายชาติมังกรเลนคำมี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และทำการเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น สี่สิบหก คน โรงเรียนชุมชนบ้านแฮดยังมีจุดเด่นของโรงเรียนคือ มีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อ ดี แอล ที วี โรงเรียนบ้านหนองเต่า ตั้งอยู่ที่หมู่สาม บ้านหนองเต่า ตำบลหนองแซง อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบแปด ไร่ ประกอบด้วยอาคารเรียนสามหลัง ห้องสมุดหนึ่งหลัง และบ้านพักนักการภารโรงจำนวนหนึ่งหลัง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้นจำนวน เจ็ด คน โดยมีนางวิจิตรา ระดารงค์ ดำรงตำแหน่งรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และทำการเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด คน โรงเรียนบ้านหนองเต่ายังมีจุดเด่นคือ หนึ่ง โรงเรียนผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สอง โรงเรียนเข้าร่วมโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดให้เด็กนักเรียน และ สาม โรงเรียนมีกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เพื่อฝึกทักษะอาชีพโดยการปลูกผักสวนครัวและเลี้ยงปลา โรงเรียนขามป้อมประชานุกูล ตั้งอยู่ที่หมู่สอง ตำบลหนองแซง อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ทั้งหมด เก้า ไร่ มีอาคารเรียนสามหลัง และโรงอาหารจำนวนหนึ่งหลัง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น หก คน ทำการเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น สี่สิบแปด คน โดยมีนายสุพัฒน์อุดม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนขามป้อมประชานุกูลยังมีจุดเด่นคือ หนึ่ง มีคะแนนโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศ ห้า ปีซ้อน สอง มีกิจกรรมเสริมสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ให้แก่นักเรียนด้วยถนน บี บี แอล และให้เด็กได้ฝึกทักษะผ่านกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนเช่น กิจกรรมกีฬา กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรม Big Cleaning Day และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆอีกมากมาย โรงเรียนบ้านขอนสักรัฐราชบำรุง ตั้งอยู่ที่หมู่ หก บ้านขอนสัก ตำบลหนองแซง อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน โดยมีนายมงคลชัย ปัญญพัฒน์พงศ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และทำการเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ด คน นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านขอนสักรัฐราชบำรุง ยังมีจุดเด่นคือ สิ่งแวดล้อมดี และใช้วิธีสอนแบบจินตคณิต ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวิดีทัศน์ของโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายพญาแฮดที่ ยี่สิบเอ็ด ขอขอบพระคุณค่ะ